สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพัตเตอร์อีกเช่นเคยนะครับที่โชว์รูม SiamEnzo AutoCar ของเรานั่นเองรถสวยคันสภาพคุณภาพเกรด A ต้องที่นี่เท่านั้นสำหรับวันนี้นะพัตเตอร์มีรถกระบะเป็นแคปเปิดได้สภาพดีๆสวยๆแต่งหล่อๆไม่ควรพลาดคันนี้เลยกับเจ้าคันนี้ ISUZU D-MAX 1.9 Space Cab ปี 2019 ราคาปกติ 419,000 บาท เราไม่ขายราคานี้เราลดราคาพิเศษไปเลยเพียง 379,000 บาทเท่านั้นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.69 ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทคุ้มๆแบบนี้นะจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากผู้หญิงที่ไม่มีใบขับขี่สามารถออกคันนี้ได้หรืออายุน้อยเงินเดือนไม่สูงออกคันนี้ได้ที่สำคัญเรามีรับประกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 โลรถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพจาก Inspector เว็บไซต์ One2Car เรียบร้อยแล้วรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำได้เกรด A ตามเอกสารที่เราโชว์อยู่นี้เลยรถจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้เลยมีกระจังหน้าสีเทาไฟหน้าลักษณะนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านหน้าแบบนี้เลยล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วยางก็ใช้ได้อีกยาวๆล้อเนี่ยจะล้นออกจากซุ้มนิดนึงเพิ่มความเท่ความซิ่งของตัวรถเดี๋ยวจะเปิดแคปให้ดูด้วยนะครับข้อดีของแคปสามารถขึ้นลงได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของหรือไปเพิ่มเสริมเป็นตู้ทึบก็สามารถทำได้เหมาะกับการใช้งานในทุกรูปแบบด้านหลังสะอาดเรียบร้อยไม่มีบรรทุกหนักพลิกคว่ำแน่นอนมี roll bar ไทเทเนียมแบบนี้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่ามี option อะไรกันบ้างภายในเป็นเบาะผ้าแบบนี้เบาะไม่ได้ถูกถอดไม่ได้ถูกแต่งนะภายในเนี่ยไม่ได้มีแต่งเลยนะครับด้านในไม่มีเจาะคอนโซลต่างๆเนี่ยสะอาดเรียบร้อยลูกค้าที่เอาไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยรถมีตำหนิหรือเปล่านะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยสมบูรณ์มากๆและที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเพียง 19,000 โลเท่านั้นบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนส่วนของคอนโซลกลางไม่ได้เจาะเพื่อทำเครื่องเสียงตัวรถยังอยู่ในสภาพเดิมวิทยุของเดิมยังอยู่เลยลูกค้าที่เอาไปใส่จอ Android สามารถเลือกรุ่นใส่ให้ตรงรุ่นได้เลยในส่วนของห้องเครื่องนะคันนี้มีของเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศต่างๆท่อเล็กๆน้อยๆแล้วก็ remap มานะคันนี้ไม่ได้แต่งมาเยอะแต่งพอขับสนุกนะใครที่เอาไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเลยหรืออยากจะเอาไปเสริมเพิ่มเติมแต่งตามศูนย์ตามร้านแต่งอะไรของรถกระบะเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับอยากให้ดูที่ body มากกว่านะ body เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมุดคันนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมเดี๋ยวเราจะไปสรุปรายละเอียดหน้ารถกันอีกทีเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมรถสวยๆแคปเปิดได้ไมล์น้อยแบบนี้หาไม่ได้แล้วใครที่สนใจติดต่อพัตเตอร์มาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ 084-645-9244 ยินดีให้บริการเรื่องไฟแนนซ์หรือใครจะซื้อสดเรามีเล่มพร้อมโอนเลยย้ำกันอีกทีคันนี้ไม่ดูใบขับขี่นะน้องผู้หญิงก็สามารถออกได้เรามีไฟแนนซ์ให้บริการหรือว่าจะมาปรึกษาเคสเนี่ยเรื่องเอกสารติดต่อพัตเตอร์มาได้เลยยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านสุดท้ายแล้วฝากไว้ด้วยกับช่องทางการติดตามของเราไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube TikTok Channel ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆคลิปวิดีโอดีๆราคาพิเศษเราจะมีอัพคลิปให้ครับสำหรับวันนี้นะพัตเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ